เอาไปเลยวัดนะ วัดนี้ไม่เก็บค่าเข้า รถก็ขึ้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อตั๋วขึ้นได้เลย วัดนี้ไม่เน้นเก็บไม่เน้นเรี่ยไรอยากให้ท่านอยากทำบุญทำด้วยใจท่านเพราะมันเป็นบุญกุศลของท่านเอง ด้านหน้าผมนี่ขอเชิญร่วมทำบุญสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์และยารักษาโรคนะครับไปรักษาผู้ป่วยโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งรักษาฟรีอันนี้วัดเปิดโรงพยาบาลของวัดด้านหน้านะครับรักษาฟรีเลยช่วยคน ทำบุญกี่บาทก็ได้อยากทำบุญเชิญนะครับทำบุญครบ200 บาทรับอั่งเปา1ใบหยิบเอาเองถ้าในอั่งเปามีลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งเป็นสลากกินแบ่งงวด16นี้ลอตเตอรี่ใส่ไว้ในซองจับเอาเองสามารถทำบุญได้ทั้งเงินสดและสแกนนะครับโรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้งที่นี่เป็นโรงพยาบาลวัดแห่งเดียวในจังหวัดภาคเหนือนะครับนี่เป็นโรงพยาบาลของวัดเองรักษาฟรีด้วยไม่เก็บเงินมันหาทำบุญยาก0 บาทอะไม่มี30 บาท0 บาท
พระอาจารย์ตื่นมา วันรุ่ง
สาธุครับ
ออกมายืนหน้า
โชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรง
วันนี้ดูผิดปกติ ไม่มีคนมาคอยนั่งดูดวง พระอาจารย์เดินเข้าศาลา
ตรงนี้เลยครับ สาธุสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงยิบตั้งเป้าไว้ไป
พระอาจารย์จะขอบอกพระโพ
ขอที่โชคใหญ่เลยครับ สาธุสาธุ อนุโมทนาบุญด้วย ไปเลยครับสุขภาพแข็งแรงครับ สาธุ
สงบนิ่ง อธิษฐานจิตขอให้
นี่ทำบุญช่วยชีวิตคนนี่ถือว่าเป็นกุศลใหญ่นะครับ ดีกว่าเราไปสร้างวัตถุอะไรเยอะแยะมากมาย อยากให้มีอย่างนี้ทุกจังหวัดอะ
พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมท่านดลใจ ให้ได้เงินมา พบโชคธรรมเทวีเจ้า
ไหว้พระทั้งหลาย มาวัดห้วยพระกั้งนะคะห้วยพระกั้งห้วยพระกั้ง ห้วยปลากั้ง สวยปะ สวยงามมาก
ไปได้นะครับหนึ่งกำลังมาครับ
จ้า
ก็ไปส่งให้
สวยอะ สวยนะ ร่มลม เรียบร้อย สวยงามไหมคะ มาวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายนะคะ ให้เบิ่ง สวยไหมสวยไหม เจ้าแม่กวนอิมนะคะ วัดห้วยปลากั้งนะคะ จังหวัดเชียงรายเด้อ ไม่ไกลจากบ้านเลยนะคะ ประมาณ3 กิโล เย็นมากเลย สดชื่นสดชื่น
ไปได้10 บาท20 บาท
จ้า
แต่จิตศรัทธา
จ้า นี่ สวยงามบ่ นี่อันนี้โรงพยาบาลนะคะ เราก็มารักษาอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่เสียเงินนะคะ ถ้าเรามาก็ เราทำบุญเราก็ใส่ นั้นนะคะ กระปุกนะคะ เมื่อตะกี้ก็เลย ซื้อนำโชคไปนะคะ ลอตเตอรี่1 ใบ แต่เราซื้อ200นะคะ ซื้ออุปกรณ์เครื่อง แพทย์ สวยงามนะคะ จังหวัดเชียงรายนะคะ จังหวัดเชียงราย
ส่งมา
เจ้าแม่กวนอิมนะคะ โอเคนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้ขอให้โชคดีนะคะ ร่ำรวยกันทุกคนเนอะโชคดีโชคดีกันทุกคนนะจ๊ะ บริ